สวัสดีทุกคนฉันชื่อแพรวา ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในมองโกเลียใน เกี่ยวกับเด็กหนุ่มวัย 18 ปีชื่อฮุกจิว ต่อจากนี้ฉันจะเรียกเขาว่าอา ชะตากรรมของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะคดีฆาตกรรม เวลาย้อนกลับไปยังฤดูใบไม้ผลิปี 1996 นั่นคือคืนธรรมดาของวันที่ 9 เมษายน อาเพิ่งอายุครบ 18 ปี เขาเป็นคนงานโรงงานธรรมดาคนหนึ่ง วันนั้นเขากินข้าวเย็นกับเพื่อนร่วมงานชื่อยานเฟิง ทั้งสองคนเดินไปพักที่โรงงาน ผ่านห้องน้ำสาธารณะที่เก่าและทรุดโทรม อากาศเต็มไปด้วยความชื้นและกลิ่นเหม็น ทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเบาๆ เสียงนั้นขาดเป็นช่วงๆ เหมือนมาจากส่วนลึกของห้องน้ำ อาและยานเฟิงมองหน้ากัน ในใจรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่ก็ตัดสินใจเข้าไปดู พวกเขาจุดไฟแช็กด้วยแสงไฟที่ริบหรี่ ค่อยๆเดินเข้าไปในห้องน้ำที่มืดมิด ภาพที่เห็นทำให้พวกเขาตกตะลึง หญิงสาวคนหนึ่งนอนเปลือยกายอยู่บนพื้น ร่างกายเย็นเฉียบไม่มีการหายใจแล้ว พื้นมีร่องรอยยุ่งเหยิงอยู่ เหมือนมีร่องรอยการต่อสู้ อาตกตะลึงไป 2-3 วินาที หลังจากตั้งสติได้ก็หยิบโทรศัพท์ออกมาทันที โทรแจ้งตำรวจเขาอธิบายสถานการณ์ให้ตำรวจฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ รู้สึกว่าตัวเองทำสิ่งที่ดี ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ตำรวจหลายนายตรวจสอบห้องน้ำ พร้อมทั้งซักถามอาและยานเฟิง ทั้งสองคนเล่าการค้นพบศพอย่างซื่อสัตย์ คิดว่าแค่ช่วยให้ข้อมูลการสืบสวน หลังจากให้ปากคำเสร็จก็จะได้กลับบ้านไปพักผ่อน แต่เรื่องราวกลับเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิด ตำรวจไม่ปล่อยให้พวกเขาไป แต่กลับพาพวกเขาไปที่สถานีตำรวจ อาและยานเฟิงถูกแยกออกจากกัน ถูกขังไว้ในห้องสอบสวนคนละห้อง ตอนนั้นเป็นช่วงกลางยุค 90 เทคโนโลยีการสืบสวนของมองโกเลียในล้าหลังมาก ไม่มีเทคโนโลยีตรวจ DNA การเปรียบเทียบลายนิ้วมือก็ยังไม่สมบูรณ์ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกล้องวงจรปิดที่ติดทั่วเมือง การคลี่คลายคดีอาศัยการตรวจสอบด้วยคนและคำให้การเป็นหลัก และคดีฆาตกรรมนี้เกิดขึ้นในที่ห่างไกล เบาะแสมีน้อยนิดเดียวตำรวจเผชิญกับความกดดันอย่างมาก พวกเขารีบหาทางคลี่คลาย จึงจับตามองไปที่สองคนที่แจ้งเหตุ ตำรวจตรวจสอบรอยเท้าที่จุดเกิดเหตุ พบว่ารอยเท้าบางส่วนคล้ายกับพื้นรองเท้าของอาและยานเฟิง พวกเขาสรุปทันทีตัดสินว่าทั้งสองคนคือฆาตกร ข้อสรุปนี้เกิดขึ้นเร็วเกินไป อาและยานเฟิงงงไปหมด พวกเขาแค่ผ่านมาและแจ้งตำรวจ ทำไมถึงกลายเป็นฆาตกรได้ ทั้งสองคนพยายามอธิบายอย่างสุดความสามารถ บอกว่าตัวเองแค่ช่วยด้วยความหวังดี แต่ตำรวจไม่ฟังเลยการสอบสวนเริ่มขึ้น คืนนั้นสถานีตำรวจสว่างไสวไปด้วยแสงไฟ ตำรวจหลายนายผลัดกันเข้ามา สอบสวนอาและยานเฟิงอย่างเข้มข้น ยานเฟิงเล่าภายหลังเขาถูกล็อกไว้กับเก้าอี้ ห้องข้างๆมีเสียงโต๊ะเก้าอี้เคลื่อนไหวเป็นระยะ และเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของอา เขาสัมผัสได้ว่าเพื่อนกำลังทนทุกข์ ตำรวจที่สอบสวนเขาใช้น้ำเสียงดุดัน ถามซ้ำๆว่าอาเป็นคนทำหรือไม่ แม้กระทั่งพูดเป็นนัยบอกใบ้ว่าถ้าชี้ตัวอาเขาจะได้ไป ยานเฟิงกัดฟันแน่นไม่ยอมโกหกเพื่อทำร้ายเพื่อน เขาบอกว่าอาเป็นคนซื่อสัตย์ มีจิตใจดีตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยทำอะไรเลว แต่คำพูดเหล่านี้ไร้ประโยชน์ ตำรวจเห็นเขาไม่ยอมร่วมมือ จึงเพิ่มความเข้มข้นในการสอบสวน ไม่ให้หลับนานต่อเนื่อง10 กว่าชั่วโมง ไม่ให้น้ำดื่มแม้แต่การเข้าห้องน้ำก็ถูกห้าม ยานเฟิงเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ จิตใจเกือบพังทลายในที่สุด ตำรวจหยิบคำให้การที่เขียนไว้แล้วออกมา ให้เขาเซ็นชื่อบอกว่าเซ็นแล้วจะได้กลับบ้าน ยานเฟิงสติเลอะเลือนไปแล้ว ไม่ได้ดูเนื้อหาก็เซ็นชื่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นยานเฟิงถูกปล่อยตัว เขาคิดว่าอาจะได้กลับมาเร็วๆนี้เหมือนกัน แต่รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่เห็นใคร เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ รีบไปหาพ่อแม่ของอาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเขาฟัง พ่อแม่ของอาเป็นคนงานธรรมดา อาศัยอยู่ในเมืองหูเหอเฮาเทอร์ของมองโกเลียใน สภาพครอบครัวธรรมดามาก เมื่อได้ยินว่าลูกชายถูกจับในฐานะฆาตกร พวกเขาตกใจจนแทบเสียสติ คนชราทั้งสองรีบไปที่สถานีตำรวจ คุกเข่าที่หน้าประตูและวิงวอนอย่างขมขื่น บอกว่าลูกชายไม่มีทางฆ่าคนแน่นอน พวกเขายินดีใช้ชีวิตเป็นประกัน แต่ไม่มีใครสนใจคำขอของพวกเขา ตำรวจมีท่าทีเย็นชาบอกให้พวกเขากลับบ้านไปรอข่าว การรอครั้งนี้กินเวลากว่า 1 เดือน เวลามาถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 1996 ศาลกลางเมืองหูเหอเฮาเธอเริ่มพิจารณาคดี กระบวนการพิจารณาคดีดำเนินไปอย่างลวกๆ หลักฐานไม่เพียงพอมีเพียงรอยเท้าที่จุดเกิดเหตุและคำให้การที่ยานเฟิงเซน อาปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่น แต่ศาลยังคงตัดสินให้เขาได้รับโทษประหาร ข้อหาคือฆาตกรรมและความผิดเกี่ยวกับการล่วงละเมิด เมื่อมีการอ่านคำพิพากษา พ่อแม่ของอาร้องไห้จนกลายเป็นคนน้ำตานองนอกศาล พวกเขาไม่เข้าใจทำไมหลักฐานไม่เพียงพอ ลูกชายยังต้องถูกตัดสินประหาร สิ่งที่ทำให้พวกเขาพังยิ่งกว่านั้นคือ 2 สัปดาห์หลังคำพิพากษา วันที่ 10 มิถุนายนอาถูกประหารด้วยการยิง ตั้งแต่แจ้งเหตุจนถึงโทษประหาร ทั้งกระบวนการใช้เวลาแค่ 62 วัน ความเร็วนี้เร็วเกินไปจนน่าตกใจ กระบวนการทางกฎหมายปกติ อย่างน้อยต้องใช้เวลาครึ่งปีหรือนานกว่านั้น แต่คดีนี้เหมือนถูกเร่งให้เร็วขึ้น พ่อแม่ของอามองลูกชายตายอย่างอยุติธรรมด้วยตาตัวเอง เสียใจจนแทบไม่มีชีวิตอยู่ต่อ พวกเขาวิ่งไปที่สำนักงานตำรวจ ขอให้สืบสวนใหม่แต่ถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบกัน บางคนเห็นใจบางคนมองเย็นชา บางคนถึงกับชี้ไม้ชี้มือ คนชราทั้งสองเผชิญกับความกดดันมหาศาล ยังคงเชื่อมั่นว่าลูกชายบริสุทธิ์ ตอนนั้นรองผู้อำนวยการเฟิงจือหมิงรับผิดชอบคดีนี้ เพราะคลี่คลายคดีอย่างรวดเร็วเขาได้รับความดีความชอบ ได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชา แต่ไม่มีใครรู้ความดีความชอบนี้แลกมาด้วยชีวิตของเด็กหนุ่มวัย 18 ปี เวลาค่อยๆผ่านไปพ่อแม่ของอาไม่ยอมแพ้ พวกเขาขอความช่วยเหลือไปทั่ว หวังจะคืนความบริสุทธิ์ให้ลูกชาย แต่ความจริงถูกปิดบังชั้นแล้วชั้นเล่า จนกระทั่ง 9 ปีต่อมาปี 2005 อาชญากรชื่อเจ้าจือหงถูกจับกุม เรื่องราวถึงเริ่มมีทางออก เจ้าจือหงเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เลวร้ายชื่อดัง ก่อคดีในมองโกเลียในมากกว่า 20 คดี ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ 10 คน คนในท้องถิ่นกลัวเมื่อพูดถึงเขา หลังจากถูกจับเขาเริ่มสารภาพความผิด หนึ่งในคดีทำให้ตำรวจตกตะลึง เขาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนใกล้โรงงานยาสูบ เขาได้ติดตามหญิงสาวคนหนึ่ง ตามเธอไปที่ห้องน้ำล่วงละเมิดและบีบคอเธอจนตาย นั่นคือคดีฆาตกรรมแรกของเขา เขาเล่าอย่างชัดเจนแม้แต่ตำแหน่งที่แน่นอนของห้องน้ำเขาก็อธิบายได้เหมือนกันเป๊ะ ตำรวจเปรียบเทียบกับแฟ้มคดีเมื่อปีก่อน พบว่าตรงกับคดีของอาอย่างมาก เมื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม เจ้าจือหงรู้มากกว่าที่บันทึกไว้ พวกเขาตระหนักว่าฆาตกรตัวจริงคือเขา อาถูกใส่ร้ายแต่แปลกที่ตำรวจไม่ได้ดำเนินการทันที แต่กลับเงียบงันกันหมด ข่าวนี้ค่อยๆถึงหูพ่อแม่ของอา พวกเขามีความหวังขึ้นมา ทันทีที่ขอให้ตรวจสอบคดีใหม่ แต่คนที่จัดการคดีเมื่อปีก่อนยังอยู่ในตำแหน่ง พวกเขากลัวความจริงจะเปิดเผย และจะกระทบถึงตัวเองจึงพยายามขัดขวางสุดกำลัง ถึงขั้นข่มขู่พ่อแม่ของอา คดีนี้ถูกดึงเข้าสู่ทางตันอีกครั้ง คนชราทั้งสองร้อนใจจนทำอะไรไม่ถูก เจ้าจือหงแบกคดีฆาตกรรมหลายคดี อาจถูกยิงประหารได้ทุกเมื่อ ถ้าเขาตายความจริงก็จะหายไป พวกเขาไปขอความช่วยเหลือทุกที่ แต่ไม่มีใครยอมช่วยจนกระทั่งนักข่าวคนหนึ่งปรากฏตัว ถังจี้จากสำนักข่าวซินหัวได้ยินเรื่องนี้ เขาถูกใจกับชะตากรรมของพ่อแม่อา ตัดสินใจช่วยพวกเขาทวงความยุติธรรม ถังจี้ใช้เวลาหลายวันศึกษารายละเอียดของคดีอย่างถี่ถ้วน รวบรวมเบาะแสทั้งหมดเป็นเอกสาร ส่งให้รัฐบาลกลางผู้นำระดับสูงตกใจเมื่อเห็น สั่งให้ตรวจสอบคดีปี 1996 ใหม่ทันที หลังจากทีมสืบสวนรับช่วงต่อ ยืนยันว่าอาถูกใส่ร้ายจริง คิดว่าความจริงจะปรากฏชัดแล้ว แต่ความยากลำบากเพิ่งเริ่มต้น คนที่เกี่ยวข้องกับคดีเมื่อปีก่อนเริ่มตื่นตระหนก พวกเขาใช้อำนาจหน้าที่ พยายามอย่างหนักเพื่อปกปิดความจริง ถึงขั้นสอบสวนเจ้าจือหงทั้งคืน บังคับให้เขาเปลี่ยนคำให้การ บอกว่าคดีฆาตกรรมในห้องน้ำไม่เกี่ยวข้องกับเขา ความคืบหน้าของทีมสืบสวนถูกชะลออย่างหนัก เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พวกเขาย้ายเจ้าจือหงไปที่อื่น ส่งทหารจำนวนมากไปคุ้มกัน หวังว่าเขาจะพูดความจริงในศาล แต่เมื่อถึงวันพิจารณาคดี ศาลกลางหูเหอเฮาเธอพิจารณาคดีเจ้าจือหง ฝ่ายโจทก์กล่าวถึงคดีฆาตกรรมแค่ 9 คดี แต่กลับละเว้นคดีของอา 9 ชีวิตก็เพียงพอให้ตัดสินประหารได้ ถ้าเจ้าจือหงถูกประหาร ความอยุติธรรมของอาจะไม่มีวันล้างออกได้ ถังจี้เริ่มร้อนใจเขียนเอกสารชุดที่สอง ส่งรายงานฉุกเฉินรัฐบาลกลางสั่งระงับคำพิพากษาของเจ้าจือหง กักตัวเขาไว้ต่อไปเจ้าจือหงอยู่ในคุกสักพัก มโนธรรมของเขาถูกกบลุกขึ้นในที่สุด เขาเขียนจดหมายสำนึกผิด ยอมรับว่าคดีฆาตกรรมในห้องน้ำเป็นคนทำ ไม่เกี่ยวข้องกับอาเลยสักนิด เขาขอให้รัฐบาลคืนความบริสุทธิ์ให้อา และนำตัวเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่ถึงอย่างนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดียังไม่ยอมแพ้ พวกเขาใช้เส้นสายชะลอการสืบสวนต่อไป คดีนี้ติดขัดอีกครั้ง ถังจี้ตัดสินใจเสี่ยงครั้งใหญ่ เขาเขียนเรื่องราวทั้งหมดเป็นข่าว ตีพิมพ์เป็นพาดหัวในสื่อใหญ่ๆ หัวข้อคือเด็กหนุ่มวัย 18 ถูกใส่ร้ายจนตาย บทความเล่าถึงชะตากรรมของอาอย่างละเอียด และความทุกข์ทรมาน 18 ปีของพ่อแม่ เมื่อข่าวออกมาประชาชนทั่วประเทศเดือดดาล เสียงโกรธและเห็นใจท่วมท้น ความกดดันจากสาธารณชนมากเกินไป ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีทนไม่ไหวอีกต่อไป วันที่ 20 พฤศจิกายน 2014 ศาลสูงเขตปกครองตนเองมองโกเลียในลงมือ ประกาศเริ่มพิจารณาคดีอาใหม่ หลังจากการสืบสวนอย่างละเอียด วันที่ 15 ธันวาคมศาลตัดสินอย่างเป็นทางการ อาไม่มีความผิดหลังจาก 18 ปี เด็กหนุ่มที่ตายอย่างอยุติธรรมผู้นี้ได้รับความเป็นธรรมในที่สุด ที่สถานที่พิจารณาคดีพ่อแม่ของอาร้องไห้น้ำตานองหน้า พวกเขารอวันนี้มานานเกินไป ตลอด 18 ปีพวกเขาทนทุกข์กับการสูญเสียลูกชาย และยังแบกรับความเข้าใจผิดจากภายนอก ตอนนี้ลูกชายได้รับความบริสุทธิ์แล้ว แต่พวกเขาไม่มีความสุขเลยสักนิด ศาลให้เงินชดเชยจากกรัด 2.05 ล้านหยวน แต่ไม่ว่าเงินจะมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถแลกชีวิตที่สดใสกลับมาได้ เมื่อมองย้อนไปที่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดี เมื่อปีก่อนพวกเขาดำเนินคดีโดยผิดกฎ และหลังจากนั้นยังขัดขวางความจริงหลายครั้ง 7 คนสุดท้ายถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ได้รับโทษตามกฎหมายอย่างหนัก บางคนสูญเสียตำแหน่งบางคนต้องเข้าคุก ความยุติธรรมมาช้าไป 18 ปี แต่สุดท้ายก็ไม่ขาดหายไป คดีนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกเสียใจไม่รู้จบ มันเผยให้เห็นช่องโหว่ของกระบวนการยุติธรรมในยุค 90 และทำให้ผู้คนครุ่นคิด ถ้าเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่านี้ ถ้าการจัดการคดีเข้มงวดกว่านี้ อาจจะมีจุดจบที่ต่างออกไปหรือไม่ เด็กหนุ่มวัย 18 ปีควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่เพราะการตัดสินผิดพลาด ต้องหยุดอยู่ที่ปี 1996 ตลอดไป พ่อแม่ของเขาใช้เวลา 18 ปีเพื่อแลกกับความจริง แต่ก็ไม่สามารถเห็นรอยยิ้มของลูกชายได้อีก เรื่องนี้ทิ้งบทเรียนอะไรไว้ให้เรา คุณคิดอย่างไรกับคดีนี้ ยินดีต้อนรับให้แสดงความคิดเห็นของคุณ